สวัสดีค่ะ ครั้งนี้เป็นครั้งที่สองแล้วนะคะสำหรับภาคสองการเปรียบเทียบระหว่างตัวของ iPad 2 กับ New iPad ทางด้านซ้ายมือจะเป็นกล่องของ iPad 2 นะคะ ทางด้านขวามือจะเป็นตัวของ New iPad นะคะ กล่องของ iPad 2 จะมีตัวของเครื่องนะคะ แล้วก็จะมีลายหยดน้ำสีเทาสำหรับตัว New iPad จะเป็นเครื่องเหมือนกัน แต่จะเป็นลายหยดน้ำสีน้ำเงิน จุดที่สองที่แตกต่างกันก็คือใต้กล่องฝั่งล่างด้านล่างจะเป็นตัวของโลโก้ของ Apple สำหรับ iPad 2 นะคะสำหรับตัวของ New iPad ด้านล่างจะเป็นตัวของ iCloud ลักษณะกล่องโดยรอบนะคะ ไม่ว่าจะเป็นตัวของ iPad 2 นะคะ หรือตัวของ New iPad ทุกมุมทุกส่วนนะคะ ก็คือเหมือนกันทุกประการเลยค่ะ ทีนี้เราจะมาดูความแตกต่างระหว่างตัวเครื่องนะคะ ของ iPad 2 ทางด้านซ้ายมือกับ New iPad ทางด้านขวามือนะคะ รูปร่างหน้าตาภายนอกของ iPad 2 อย่างที่พอทราบกันก็คือจะมีกล้องหน้าของ FaceTime ที่ สามแสน นะคะ แล้วก็กล้องหลังอยู่ที่ เจ็ดแสน นะคะ อย่างนี้นะคะสำหรับตัว New iPad กล้องหน้าจะเหมือนกันนะคะ ก็คือเป็น สามแสน เช่นกัน แต่ที่แตกต่างกับ iPad 2 ก็คือกล้องหลังนะคะ ที่มีความชัด เรียกว่า iSight Camera นะคะ อยู่ที่ ห้า ล้านพิกเซลนะคะสำหรับการใช้งาน New iPad ตัวเครื่องนี้นะคะ ถึงแม้จะมีขนาดที่หนากว่า น้ำหนักมากกว่า แต่สำหรับการถือแล้วเนี่ยถือว่าเบากว่า iPad หนึ่ง ค่อนข้างเยอะนะคะ หน้าจอของ iPad 2 ทางซ้ายมือนะคะ ความละเอียดเป็นระดับ ไอ พี เอส Display นะคะ ก็คือ หนึ่งพันยี่สิบสี่คูณเจ็ดร้อยหกสิบแปด พิกเซล สำหรับ New iPad นะคะ เป็นหน้าจอระดับ Retina Display ความละเอียดอยู่ที่ สองพันสี่สิบแปด นะคะ คูณ หนึ่งพันห้าร้อยสามสิบหก ชัดยิ่งกว่า เอช ดี ที วี ทั่วไปนะคะ ทีนี้มาดูที่ปุ่ม Home นะคะ กดพร้อมกันเลย แล้วก็เลื่อนหน้าจอเปิดนะคะ เปิดล็อกหน้าจอ ก็จะเห็นถึงความแตกต่างถึงความสว่างนะคะ ทั้งสองเครื่องและทั้ง iPad 2 และ New iPad เนี่ย เราเปิดความสว่างไว้สุดเลยนะคะ เพื่อให้ทางผู้ชมเนี่ยได้เห็นความชัดเลยว่าความสว่างแตกต่างกันอย่างไรบ้างนะคะ เมนูการทำงานหนึ่งที่น่าสนใจสำหรับ New iPad นะคะ ก็คือตัวของ Hotspot ส่วนบุคคล ซึ่งจะไม่มีใน iPad หนึ่ง และ iPad สอง นะคะ แล้วต้องใช้งานกับเครื่องเครื่องที่ใช้คลื่นความถี่ สองพันหนึ่ง เท่านั้นนะคะ เมื่อเราเสียบซิม สองพันหนึ่ง เมกะเฮิรตซ์เข้าไปแล้วนะคะ ก็ไปเซตตั้งค่าที่ข้อมูลโครงข่ายมือถือนะคะ แล้วก็เปิด on ไว้นะคะ แล้วก็ตั้งค่าของ เอ พี เอ็น นะคะ ก็จะขึ้นให้เซตข้อมูลโครงข่ายมือถือและแชร์อินเทอร์เน็ตนะคะ หลังจากนั้นกลับไปที่เมนูทั่วไปนะคะ แล้วก็ไปที่เครือข่ายนะคะ จะเห็น Hotspot ส่วนบุคคลให้เราเข้าไป on ไว้นะคะ เปิดเลย เสร็จแล้วก็จะไปมีเมนูปรากฏที่ฝั่งของตั้งค่า เขียนว่า Hotspot ส่วนบุคคลนะคะ ก็เลือกเปิด on ไว้ เท่านี้เราก็สามารถใช้งานแชร์ติดได้แล้วนะคะ สำหรับความแตกต่างข้อสุดท้ายเลยนะคะสำหรับวันนี้ก็คือเกมนะคะ เราจะทดสอบด้วยเกม Infinity Blade สอง นะคะ ด้านซ้ายมือจะเป็น iPad 2 นะคะ เปิดเลย ด้านขวามือจะเป็น New iPad นะคะ อ่าให้เห็นความชัดของภาพนะคะ แล้วก็แสงมุมต่างๆนะคะ จะเห็นชัดเจนเลยว่า New iPad เนี่ย ชัดเจนมากสำหรับเกมนี้นะคะ ขอจบการรีวิวแต่เพียงเท่านี้นะคะ ขอบคุณมากๆค่ะ